สองนาทีใช่ไหมครับคุณดู กี่นาทีนะครับ สองหรือสามครับ อ่ะสามนะ โหสามเยอะไปเปล่า อันนี้คือเปิดรอบสุดท้ายแล้วนะก็คือหลังจากนี้คือผมปิดยาวเลยนะครับโอเคไหม ผมปิดจนกว่าผมจะทำเสร็จเลยนะทำจบเลยอ่ะก็ดันจบเลยอะไม่มีเปิดแล้วนะ เพราะคนอื่นอ่ะเขาเปิดกันหนึ่งนาที ห้าอ่ะอ่ะให้มากสุดห้า ให้มากสุดห้าก็คือรอบนี้อะเปิดรอบสุดท้ายแล้วไม่มีแบบรอบเหมือนคนอื่นแล้วเพราะว่าคนอื่นเขาเปิดแค่หนึ่งนาทีนะ โอเคไหม ห้านาที ห้านาทีจบนะ โหย ตัวสั่นว่ะ ขอลงมาเอาข้าวก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวผมขึ้นมากดสตาร์ทอะไรเงี้ย หนาวอะ มา เริ่ม ห้านาที อุ้ยไอ้เหี้ยเตะจอ
ผมว่ามีแต่คนลบชัวร์เลย
อีโก้ฟันห่างโดเนทมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยหนึ่งบาท
ดูครับลบอ่ะ
โหเย็ดเข้
พี่มาช่วยแล้วหลอดน้องชายพี่เอาไปก่อนนะ
ฮะ
โอ้โห
สิบเอ็ดชั่วโมงบวกบวก
<laughs> แม่งเอ้ยเพิ่งผ่านไปกี่วิ
ให้ปิดปิดปิดตอนนี้เลยได้ไหมครับ เพิ่งเมื่อกี้เองนะ ว่าแป๊บเดียวเองนะแป๊บเดียวจริงๆนะเมื่อกี้ ยังไม่ถึงนาทีอ่ะโอนมาแล้ว คนดูนับให้หน่อยสิบเอ็ด ไม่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 มีแล้วครับไม่เอาแล้วครับไม่เอาแล้ว วันละห้าที่ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว เออไม่เอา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  รอบนี้แหละรอบสุดท้าย จะได้ให้คนอื่น stream บ้าง มันต้องเปิดตอนในแม็กไม่อยู่อย่างเงี้ยแหละกูบอกเลยชิวๆ
ไอ้แม็กโป๊มาทำไมแม็ก
เลื่อนๆเลื่อนๆ
ว่า
อืมฮึมฮึมเฮ้ยเหลืออีกสามนาทีกูว่ากูรอดว่ะ กูดูทรงแล้วนะเลย
เออชิวจัดเลยไอ้แม็กไม่อยู่
กูว่ากูรอดจริงนะ
แม็กไม่อยู่แม็กไม่อยู่
สอง ไอ้แม็กไอ้นี่ ไอ้แม็กมันเพิ่งไอ้นี่วงเงินเกิน ผมเลยชิวไงผมเลยกล้าเปิดวันนี้
อืม
อย่างมากก็ร้อยชั่วโมงอ่ะกูดูทรงแล้ว มากที่สุด
เอาแม็กดูตีมอยู่เหรอ
แมวโดเนทมา สามหมื่นสอง
โห
ว้า
พันสามร้อยสามสิบสองบาท
พี่แมว
<laughs>
อีอี
ไอ้เหี้ย
โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้ โห
โอ้โห เฮ้ยมีใครไอเป็นเลือดปะ มีใครไอเป็นเลือดปะ
โห
มีใครไอเป็นเลือดปะ ไอ้เหี้ย กูนั่งเลยอ่ะ สามหมื่นสามป่ะเมื่อกี้นี้
โอเคครับพี่
รวมรวมมันกี่ชั่วโมงวะคนดู
ขอบคุณครับ โอ้
ขอบคุณพี่แมวครับ
โห
ขอบคุณนะครับ
โห
รอเดี๋ยวเพิ่งหายหายค่อยๆหายใจค่อยๆหายใจ
โอ้ โห โอ้โห
<laughs>
ไม่น่าเปิดบวกเลย
สามร้อยสามสิบหกชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้
แล้วเพิ่มจากของเก่า
ว่าแล้ว
อ๋อสามร้อยสามสิบหกบวกสิบสิบเอ็ดเหรอ
โอ้ลงไม่ไม่มีแรงลุกขึ้นเลยครับตอนนี้ไหลจัดเลย ตัวไหลตัวอ่อนไปหมดเลยว่ะ
<laughs> มีใครเอ็นหลังปะ
หมดแรงว่ะ
มีใครเอ็นหลังไหมเมื่อกี้เนี่ย
เดี๋ยวรอบวกทีเดียว
ยอดรวมเจ็ดร้อยชั่วโมงเลยเหรอ
โอ้ โอ้ my god
น้ำตาไหลวะ
ไม่น้ำตากูเนี่ยควรไหล
แต่ทีมาละสองชั่วโมงฟันหลาย
ใกล้หมดแล้วครับใกล้หมดแล้ว โอ้ยอย่างอย่างน้อยก็ต้องโอ้แต่สามร้อยเลยเหรอวะ อืม
ขอบคุณครับ
หมดแรงว่ะ ครึ่งชั่วโมง
ไม่มีแล้วแค่นี้แหละไม่มีแล้วพี่หลอดไม่มีแล้ว
แค่นี้พอแค่นี้พอแค่นี้พอ แค่นี้กำลังดีแค่นี้กำลังดีได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไม่ได้นะ
ได้อยู่มั้ง มั้ง
เอาอีกเอาอีก
เฮ้ยเลิกมึงเป็นไรอ่ะ
<laughs>
พอแล้ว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 
ห้าดียัง ห้าดียังพี่หลอดนับวิ พี่หลอดนับวิ
yes
โอ้ยเหี้ย กี่ชั่วโมง
โอ้ อืม โอ้ แป๊บนึงนะ
เพื่อนอุตส่าห์มาบ้าน stream ให้อะไรให้ ฝันสลาย <laughs> กลายเป็นเม็ดถั่ว
สามเจ็ดเก้า หกสิบ โอ้ บวกสามเอ็ด บวกสิบเอ็ดชั่วโมงเท่าไหร่วะสิบเอ็ดชั่วโมง โอ้
โอ้โห
โอ้ my god
กี่ชั่วโมงอะ
แมวโดเนทมาสามสิบสามบาท
ลบให้ ลบให้
ลบให้ให้
ลบให้ ไม่น่าลบได้นะเดี๋ยว
ขอบคุณครับพี่แมวขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับพี่
<laughs>
อ๋อก็คือสามหมื่นสามบวกสามสิบสามบาทลบให้ ใช่ไหมพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้ยแล้วพี่มดมาอีกห้าร้อย
มอดโดเนทมาห้าร้อยบาท
ดีเลยดีเลย
บวก
ดีเลยดีเลย
ถือว่าบวกให้ไปเลย
ได้
ถือว่าบวกให้บวกให้ แป๊บนึงนะครับกี่ชั่วโมงมันกี่ชั่วโมงวะแป๊บนึงเบอร์ว่ะอ่ะ แป๊บนึงผมขอนับยอดก่อน easy donate อุ้ยมาอีกแล้ว
อุ้ยดีเลยดีเลย
เรนโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท
ดีเลยดีเลยพี่หลอดดีเลย
อะอะอะบวกได้ไหม
อ่าได้ครับได้ครับเดี๋ยวย้อนหลังให้นะครับ โอเคน่าจะหมดละอันนี้น่าจะหมดละ สิบเอ็ดชั่วโมงไอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมมันก็คือสิบเอ็ดชั่วโมงใช่ป่ะ สิบเอ็ดชั่วโมงคูณหกสิบเนี่ย ก็เป็นหกร้อยหกสิบใช่ป่ะ บวกไปหกร้อยหกสิบอันนี้ยอดแรก อันนี้ยอดสองนะ น้ำนะสามสามสาม มันจะเป็นทั้งหมดสามหมื่นสามพันสามร้อย สามหมื่นสามพันสามร้อยก็คือเท่ากับกี่ชั่วโมงวะ สามร้อยสามสิบสามชั่วโมงป่ะคนดู ใช่ไหม มันคือสามร้อยสามสิบสามชั่วโมงใช่ไหมบอกผมที สามร้อยสามหกอ่ะใช่ไหมสามสามหกใช่ไหม สามสามหกคูณหกสิบ โห สามสามหก โอ้ โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย โอ้โห
มันยังไม่หมด มีอีกอะไรนะมีพี่มดอีกพี่มดอีกห้าห้าร้อย ไอ้สะห้าร้อยบาทมันเท่ากับสามร้อยนาที ใช่ใช่เหรอหกห้าสามสิบเออถูกละ หกห้าสามสิบ แล้วก็บวกอีกหกสิบ ร้อยบาทโอ้โห
ไม่ได้กลับจุดเดิมกลับจุด จุดเริ่มต้นที่แบบ ที่เลยที่เลยกว่าจุดเริ่มต้นอ่ะ
แม็ก โอ้แม็กโอ้แม็ก น้องชาย น้องชายอยู่เหรอวะ
<laughs> โอ้โห ไอ้เหี้ยเจ็ดร้อยสามสิบสองชั่วโมง
น้องชายอยู่เหรอวะ
ไอ้เหี้ย
น้องชายอยู่เหรอวะ
ว้า
แม็กแม่งอยู่เปล่าวะ โอ้โห ดูทรงแล้วเป็นเดือนอะ
เจ็ดร้อยสามสิบสองนี่กี่วันวะคนโด
อืม
คนโด คูณให้หน่อยดิมันกี่วันอะ
พระเจ้าไม่มันนับเป็นวันไม่ได้เลยเพราะพี่ไม่ได้
ใช่หรอ
stream ยี่สิบสี่
ไม่ใช่ไม่อยากรู้เฉยๆว่ามันกี่วันไง
ประมาณสิบเจ็ดชั่วโมงอะอ่ะลองดูเลยสิบเจ็ดชั่วโมงอะ ลองนะ เจ็ดสามสองหารสิบเจ็ด
เดือนกว่าๆเลยเหรอ
สี่สิบสามวัน ต้อง stream วันละสิบเจ็ดชั่วโมงทุกวัน
เดือนกว่าไอ้เหี้ย
เปิดเทอมพอดีเลยว่ะ
แล้วแล้ว แล้วบวกกับไม่ได้ stream มานึงยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยโอ้ยน่าจะสองสามเดือนน่ะ
ไม่มันเท่ากับประมาณสี่สิบสามวันถ้าสมมติ stream วันละสิบเจ็ดชั่วโมงอะ
สองสามเดือนน่ะ ใช่เหรอ
เออสิบเจ็ดชั่วโมงพี่จะกดวันละสิบเจ็ดชั่วโมงอะ
อ่ะผมตีไปเลยสอง
ก็เท่ากับสี่สิบสามวัน
ผมตีเลยสองเดือน เกือบอะ
หนึ่งชั่วโมงสิบสามวันอะ ไอ้หนึ่งเดือนสิบสามวันหมด
ฝันสลายดิ stream มาแล้วสองชั่วโมงสามชั่วโมงอะ
ฝันสลายไปในพริบตาเลยวะ ปกติไอเราก็เป็นคนชอบ stream แบบสองชั่วโมงทีหนึ่งสองชั่วโมงวันละสองชั่วโมงเรื่อยๆ
เขาบอกของ
ไอเราไม่น่ามานั่งเปิดบวกลบเลยวะ
เขาบอกของน้องหกร้อยกว่า
Beat.
ของน้องหกร้อยกว่าขอให้โดนวะ
หืม
ขอให้โดนสักพันชั่วโมง
เฮ้ย
ปิดแล้วด้วย
ว่าน้องเหรอ
ไม่ได้ว่านะ ขึ้นสักพันชั่วโมงอ่ะ ขอให้ไม่มีคนลบ
เดี๋ยวแม็กก็มาวันเนี้ยเกมผีไม่ได้เล่นเลยดิ
ไม่ผมว่าเนี่ยผมผมได้อยู่มั้งมั้งนะ เดี๋ยวมันก็มีแบบว่านี่แหละเดี๋ยวมันก็มีคนลดให้ร้อยสองร้อยแหละร้อยสองร้อยบาทร้อยสองร้อยบาทอะไรเงี้ย
อืมตั้งแต่ปิดมาไม่มีใครลบเลยนะ
เอองงเหมือนกันเลย ไม่รู้ว่าตัวหนังสือคำว่าลดอะไรแป๊บนึงนะเดี๋ยวทำให้มันชัดกัน ลดนะอันนี้ไม่ใช่ลดไอ้นี่นะลดเวลานี่
ไม่พี่รอถ้าถ้าไม่ไหวสิบเจ็ดชั่วโมงพี่ก็ไอ้นี่อย่าฝืนตัวเองนะมากเลยพี่ถ้าแบบไม่ไหวจริงๆอะ
นี่ลดเวลา ชิล
ใช่ไหมคนดูเข้าใจใช่ไหมครับ
เนี่ยครับลดเวลานะครับนี่ลดเวลา
ได้แหละ รู้น่ารักจะตาย
สิงโปช่วยช่วยกันลบให้มิเกลดีกว่าสงสารเขาไอหมานี่ปล่อยโสเลย
โอ้โห ปล่อยโสเลยเหรอ
กูไปแล้วนะ แม่ง แม่งเรียกกูไอหมานี่แม่งเรียกกูเสียจัด แม่งเรียกกูไอหมานี่ เสียทรงว่ะเสียทรงว่ะเฮียผมเสียทรงเลย
แอนโดเนทมา
อุ้ยมี
ห้าพัน บาท
เช่เฮ้ยลบให้
ลบให้ยิ้มนิดนึง
เย้ขอบคุณครับขอบคุณครับมีขอบคุณครับ
เขาบอกลดลบลบให้ยิ้มนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับมีขอบคุณครับ มามีมามีมามี มามีมามี
<laughs>
โอ้ยก็แป๊บนึงนะกี่ชั่วโมงวะ
พอได้ยิ้มพอได้ยิ้ม
พอได้ยิ้มพอได้ยิ้ม
ห้าสิบชั่วโมงวะ
อืมพอได้ยิ้ม
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบ ลดเอ้ยลดห้าสิบชั่วโมง
พอได้ยิ้มพอได้ยิ้ม ยังดีอยู่
มีปากมีเสียงเอ้า ไม่ใช่ครับ
อุ้ย
คนดูครับไม่ใช่ครับ
แม่ผมดีใจเฉยครับนานๆทีแม่มา แม่มาหา สามพันปะสามพันนาทีป่ะวะ มันคือสามพันนาทีไหมครับคนดู มันคือต้องลบไปห้าสิบชั่วโมงใช่ปะล่ะ เนี่ย อืม คนดูไม่ถูกใจสิ่งนี้โอ้มันในนี้มันเยอะไปครับมีมันเยอะไปครับ
บวกตอนนี้ยังทัน
มันเยอะไปครับ คือถ้าสมมติแบบว่าแบบมันยังเหลือแบบว่าเจออยู่ใช่ไหมก็คือผมต้อง stream ตั้งแต่เนี่ยวันเนี้ย จนถึงนู่นอะวันเกิดอะ เอาง่ายๆนะ มีให้เห็นอะ stream เยอะแบบเยอะจัดๆเลย อย่างเงี้ย ผมครับผมครับมีผมครับ พี่แมวขอบคุณครับพี่ขอบคุณที่ support กันนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ ร่วมสนุกกิจกรรมนะครับถ้าใครว่างๆแบบ เศษๆอะไรเงี้ยครับก็ลบให้คนละห้าสิบบาทก็ได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆครับไม่ว่าจะลบหรือบวกขอบคุณครับผมครับขอบคุณที่ support กันครับ อืม อืม มันถึงขั้นที่เราต้อง stream วันละสิบเจ็ดชั่วโมงแล้วเหรอวะ ไม่มีใครอยู่เหรอ ได้เดี๋ยวมันไปไหนวะ
กินข้าวเลยพี่เวลาเนี้ย
หลอดแสนห้าอะไรครับบารมีแม่แม่มีมีเนี่ยนะครับ
เวลานี้น่าจะไปกินข้าว
บารมีทุกคนแหละ แล้วก็ไอ้แม็ก แล้วก็พี่พี่สิงโต พี่พี่แพนด้า ติดขี้เกียจไงรออะไรอ่ะ คือปกติผม stream วันละสองชั่วโมงนะเว้ย ผมว่าแบบสองสามชั่วโมงก็ chill แล้วมันก็สบาย ตอนแรกโดนเจ็ดร้อยอ่ะ คนดูเดี๋ยวผมมานะครับเป็นแป๊บเดียวลงไปเอาข้าวก่อน
โดเนทมา สี่สิบ บาท หมดล่ะ แมวโดเนทมา สามพัน บาท ให้เฉยเฉยไม่ลบให้
ให้เฉยๆไม่ลบให้ด้วย
เอาพี่แมว
ด้วย
<laughs> เอ้ยใจเย็นพี่หลอดอย่ามีอาการอย่ามีอาการ
พี่แมวครับ พี่แมวครับทำไมทำไมพี่ลบนิดนึงนิดนึงอ่ะนิดนึง ลบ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 นิดนึงก็ได้ครับจะได้เป็นหกพัน หกร้อยห้าสิบครับพี่ กลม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 ๆครับพี่กลมกลมลดลดได้ไหมครับพี่พี่โตมาซะเยอะเลย พี่พี่ไม่ลบจริงเหรอครับพี่แมวพี่นิดนึงนิดนึง
<laughs>
นิดนึงได้ไหมครับพี่
เผลอยิ้มป่ะ
ลบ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 เถอะครับพี่สามสิบสามสิบชั่วโมงเลยเมื่อกี้ นิดนึงนะครับนิดนึง นิดนึงได้ไหมครับ อืม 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 <laughs> โอเคเดี๋ยวผมไปเอาข้าวก่อนแป๊บนึงนะครับ เอาข้าวแป๊บจะได้อยู่ยาว